ง เอา ทำอะไรน้อง กินหัวน้องไปอีกแล้ว อ่ะ ไหนมาทำอะไรน้องไหนดูสิ ทำอะไรน้องอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ เล่นกับน้องแล้วก็กินหัวน้อง ไม่เล่นตัวเองฟันก็คมอย่าไปเล่นกับน้องแมว อ่ะนะโอ้ยอย่าไปเล่นกับน้องเลยน้องเจ็บ ถังเอ้ย น้องก็ มาเล่นกับแมวไม่เป็น ถังเอ้ยไม่ไปงับหัวไปกันทั้งตัวแล้วนั่นน่ะ นินจามาหาแม่มานินจา หาแม่มา <laughs> ทำน้อง ทำน้องมาเล่นกันนะ บู ดูดูดูทำดูทำดู เดี๋ยวน้องก็เจ็บก่อน น้องก็เจ็บ น้องเจ็บไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวน้องเจ็บ อืมอืม น้องหนีแล้ว เออ อ่ะไม่มีอะไรเขามาแงะแม่ต่ออีกโอ้